รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ โครงการประชาสัมพันธ์ รณรงค์ป้องกันภัยพิบัติในชุมชน ปีสอง
พบกับละครเบาสมองพร้อมสี่ข้อคิดพิชิตภัย รู้ปกป้องตัวเองให้ปลอดภัย ช่วยกันสอดส่องอันตรายป้องกันภัยให้ชุมชน รีบแจ้งเหตุช่วยกันระงับภัย ชุมชนรู้วิธีจัดการภัยใกล้ตัว หนึ่งเก้าเก้า ดับเพลิงกทม
คนพวกเนี้ย
อืม
ไม่คิดจะทำมาหากินอะไรเลยหรือไงเนี่ยเหรอ
หน้าตาก็ดีเนาะไม่น่าเป็นขโมยเลยอะ
อืม นี่จะเป็นลูกหลังวัวนะ ว่าจะจับมามาสั่งสองแล้วก็เขกกะโหลกมาให้หลับจำอ่ะ
แต่ถึงยังไงอะนะ พวกเราก็ต้องระวังตัวไว้นะยิ่งเป็นคนร้ายในคราบคนในชุมชนของเราเนี่ย
อืม
ยิ่งอันตรายเลยล่ะ
อืมนั่งสำคัญนั่งสำคัญ
เอ่อทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงครับ คือปีเตอร์สักอย่างเนี่ยไอ้พวกจงพวกโจรน่ะเหรอ <laughs> ปีเตอร์สามารถกำราบได้หมดดูอย่างกล้ามของปีเตอร์
แหม
อะไร
จะกำราบหรือจะกราบเขากันแน่จะจะปีเตอร์
เออ
โอ้โหยายดวง
ถ้ามึงจะกลับอ่ะ
พูดจานี่ไม่ดูสารรูปตัวเองเลยเนี่ย
เออ
เออ
แห้งจะขนาดเนี้ย
เอาเป็นปลาแห้งเลย
เออ
นี่ไอ้ปีเตอร์
เออ
อะไร
แกเนี่ยยังซ่าไม่เลิกเลยนะ
เออ
โจรน่ะไม่ได้มามือเปล่านะเว้ย
ใช่
มีทั้งปืนทั้งมีด
เออ
โอ้โหนี่แกอยากตายหรือไงฮะ
เออฮะนี่
เออ
นี่ทำเป็นเก่งนะทำเป็นเก่งนะเดี๋ยวเจอของจริงแล้วก็หรือจะหนาวแล้วหรือจะเดี้ยงนะบอกให้รู้ทำเก่ง
ใช่
แหมพี่ปีเตอร์ได้ข่าวว่าสี่ทุ่มกว่าเนี่ยพี่ปีเตอร์ก็หลับแล้วไม่ใช่เหรอแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปเก่งกับเขาเนี่ยปล่อย
เออ โอ้โอ้
เออก็
ให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ดี
โอ้
อย่าง
กว่า
แหมน้องที่รักจ๋าพี่ปีเตอร์ก็อยากจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ของชุมชนของเราไงเพื่อจะได้เป็นฮีโร่ชุมชนปลอดภัยของเราแอนฮีโร่ปลอดภัย
โอ้
ครับ
เป็นแมงดีกว่า
อืมหน้ามัน
ว่าแต่คนในภาพนี่เขาไปก่อเหตุอะไรไว้เหรอครับ
โอ้ไอเนี่ยนะครับ มันก่อเหตุชิงทรัพย์คนในชุมชนของเราครับหัวหน้า นี่มันทำมาตั้งหลายครั้งแล้ว ป่านนี้ยังจับมันไม่ได้เลย
ไอ้ยาโอ้โหยิ่งเป็นคนร้ายในชุมชนปลอดภัยของเราเลยนะนี่พวกเราต้องยิ่งเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มอีกเป็นสองเท่าอะครับ โอ้โห
น่ากลัวจังเลยค่ะหัวหน้า ยิ่งช่วงค่ำๆมืดๆเนี่ยดวงทองต้องเฝ้าบ้านกับยายสองคนนะคะ อันตรายมากเลยนะคะ
โอ้โหนี่ยายดวงแล้วไหนแกบอกว่าแกได้ยูโดสายสีชมพูอะไรของแก
สายดำ
สายดำ ทีกับฉันละโอ้โหตีเอาทุบเอา ยายดวงเออ
เออหัวหน้าคะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ในชุมชนของเราเนี่ยมีโจรแฝงตัวเข้ามาด้วยอ่ะ
หัวหน้าครับแล้วดับเพลิงกทมเนี่ยช่วยอะไรพวกเราได้บ้างล่ะครับ
อันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับการปราบปรามโจรผู้ร้ายแบบนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจครับ แต่ว่าในบางกรณีดับเพลิงกรุงเทพมหานครนะครับได้มีอุปกรณ์กู้ภัยช่วยสนับสนุนให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจตามที่ได้รับการร้องขอมาครับ
คือเราเนี่ยมีอุปกรณ์เสริมหลายอย่างนะครับ อาทิเช่นนะครับ บอลลูน light นะครับแล้วก็เครื่องส่องสว่างนะครับพร้อมทั้งยังมีอุปกรณ์ safety คือเบาะลม นะครับและเอาไว้ช่วยในสถานการณ์ฉุกเฉิน พร้อมทั้งยังมีเครื่องตัดถ่างงัดผมขอยกตัวอย่างนะครับกรณีรถบรรทุกเนี่ย ชนสะพานลอย คานปูนเนี่ยหล่นลงมาทับรถ นะครับ เราใช้เครน นะครับยกคานปูนขึ้นมาแล้วใช้เครื่องตัดถ่างเนี่ยตัดรถยนต์ที่ถูกทับนะครับเอาคนเจ็บออกมา นำส่งโรงพยาบาลโดยปลอดภัย นะครับ ทางดับเพลิงกรุงเทพมหานครเนี่ย ก็ยังมีอุปกรณ์การ ส่องสว่างนะครับซึ่งสามารถที่จะช่วยเหลือในการปฏิบัติงานเช่น สัตว์ตกท่อ คนกระโดดสะพานลอย นะครับและยังช่วยงานของเจ้าที่ตำรวจในกรณีที่มีคนร้ายหลบหนีเข้าไปในที่มืดเราสามารถใช้เครื่องส่องสว่างเนี่ยส่องช่วยเหลือเจ้าพนักงานตำรวจได้นะครับซึ่งดับเพลิงกทมเนี่ยทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ครับ
โอ้สุดยอด
ครับผม
เข้าใจแล้วค่ะในกรณียามวิกาลเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะใช้อุปกรณ์ส่องสว่างด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับยกตัวอย่างเช่นอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นสปอตไลท์บอลลูน light นะครับเพื่อช่วยส่องสว่างในเวลากลางคืนพวกนี้นะครับจะมีการส่องสว่างที่ค่อนข้างเป็นระนาบกว้างแล้วก็ไกลซึ่งทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
โอ้โหว่าก็นึกว่าใช้ไฟแสงสว่างจากรถกู้ภัยซะอีกครับ
เอออาแปะครับก็มันก็ถ้ามีความจำเป็นเนี่ยมันก็ต้องใช้ทั้งกู้ภัยแล้วก็ดับเพลิงกรุงเทพมหานครของเราครับ
อ๋อ
อุ้ย
โอ้โหนี่หัวหน้าในความมืดมิดอย่างนี้นะต้องการกำลังไฟสปอตไลท์มาก และแบตเตอรี่ที่ใช้อยู่เนี่ยจะพอใช้งานหรือเปล่าครับ
แล้วถ้าเปิดไฟไว้นานๆเนี่ยหลอดจะขาดไหมอะคะ
อ๋อคือว่าไอ้คุณสมบัติของสปอตไลท์หรือ balloon light เนี่ยนะครับมันใช้แรงเคลื่อนของกระแสไฟประมาณ สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์แล้วมันประหยัดไฟครับทนทานกินกระแสไฟน้อยนะครับหมดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่หมดครับ
นี่เลยเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
ผมครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้เอง
ใครมา
ใครอ่ะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตตรวจค้นในปีเตอร์นี่หน่อยนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นี่พี่เป็นใครเนี่ย
ผมเป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมไม่เคยทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเลยครับเวลาขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมใส่หมวกกันน็อกตลอดครับขับไปออกถนนเนี่ยผมขับรถชิดซ้าย
เฮ้ยเดี๋ยวไปคุยที่โรงพักดีกว่านะครับไปคุยกันที่โรงพักดีกว่านะครับ
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เออพอดีเนี่ยทางเราได้รับแจ้งมานะครับ
ครับ
ว่ามีคนทิ้งก้นบุหรี่นะครับทำให้เกิดเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนนะครับพยานเนี่ยจำรูปพรรณได้ว่าเป็นผู้ขับขี่วินมอเตอร์ไซค์คนนี้ครับ
ฮะเฮ้ย
แล้วไฟไหม้เยอะไหมคะคุณตำรวจ
โชคดีนะครับที่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยผ่านมาเจอพอดีจึงได้ช่วยกันดับไว้ได้ทันนะครับ
โอ้ยลอกไป
ดีเลยครับจับมันไปเลยครับเพื่อคราวหน้าคราวหลังอะนะมันจะทำอะไรเนี่ยจะได้คิดหน้าคิดหลังให้มันรอบคอบหน่อย
ถ้าขังเป็นปีนะจะบอกให้แล้วคิดถึงปีเตอร์จะบอกให้
ปีเตอร์หรือไม่ต้องห่วงนะว่าจะคอยส่งข้าวแล้วก็ส่งน้ำนะเอาไปให้ลือที่โรงพัก
อย่าลืมข้าวมันไก่
ไม่ลืมเลยมีข้าวคลุกกะปิด้วย
โอ้จะไปติดคุกไง
พี่ปีเตอร์ที่รักกับดวงทองอ่ะก็จะส่งใจไปช่วยนะ
ใช่
ส่งใจไปช่วยเลย
คุณตำรวจคะเอาตัวตาปีเตอร์ไปได้เลยค่ะ
โอ้ยยายดวงยายดวง
ไปไปไปปีเตอร์ปีเตอร์
เดินเอาได้ไหม
ผิดต้องรับผิดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยต้องเดินเฮ้ยเฮ้ยเข้าท่านะเฮ้ย
โอ้ไปแล้ว
เนี่ยครับทุกคนครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของเหตุการณ์ที่เราสูบบุหรี่แล้วไม่ยอมดับไฟให้สนิทนะครับอาจจะเป็นต้นเหตุของเพลิงไหม้ในชุมชนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังให้ดีครับ
ชุมชนปลอดภัยเรียกชุมชนปลอดภัยมาสองเป็นขอสนับสนุนอุปกรณ์ส่องสว่างบริเวณ ท้ายชุมชนเหตุจี้ชิงทรัพย์เป็น
วสองกำลังไป ทีนี้ทุกคนเนี่ยก็ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับไฟสปอตไลท์แล้วนะครับ ไปนฤทธิพิมล
เท่มากอ่ะจริงบอกเลยอ่ะ
อย่าลืมนะครับพบเห็นอัคคีภัยหรือสาธารณภัย
หนึ่งเก้าเก้าดับเพลิงกทมครับอย่าลืมอย่าลืม ครับผม
ครับ
ไปแล้วครับ
ครับครับ แหม
เออ ข้าว่าพวกเราได้เวลาไปช่วยปีเตอร์มาแล้วล่ะ
โอ้ยอย่าบอก ให้มันลงจับปรับซะบ้าง มันจะได้หายซ่าไอ้ของเนี้ย
แค่ปรับไม่พอหรอกพฤติกรรมทิ้งก้นบุหรี่ใช้ฟืนไฟไม่ระมัดระวังอย่างเงี้ยนะ
แค่นี้ก็พอแล้วแหละดวงทอง พี่ปีเตอร์อย่าไปซ้ำเติมกันเลยไปเราไปช่วยพี่ปีเตอร์กันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไปช่วยหรือไม่ได้แล้วโอ้ลืมปิดแก๊สไว้ที่บ้านเออลืมบังมือฟืนไฟไว้ใจไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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 ก่อน
เมื่อใดจะพร้อมไปในทันทีสปพกทมขอสัญญาด้วยหัวใจ รักษาเกียรติวินัยยึดมั่นในคุณความดี
อัคคีภัยสาธารณภัยโทร หนึ่งเก้าเก้า ดับเพลิงกรุงเทพมหานคร ร่วมสร้างมหานครแห่งความปลอดภัย รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ